เหรอเล็ก
ខ្លួនឯង សួស្តីបងប្អូនទាំងអស់គ្នាបងថៃ
เธอไอ
ម៉ែមកជួយតែងខ្នែងតិចមកជឿឡ
ป้าพูดเมนไม่คงจะเอ้ย
ออเจออเจค่ะแม่ เจแต่ภาษาไทย
សួស្តី ប៉ា ប៉ា
เออ
សួស្តី
สุดสได
สุดได้ปุกแม่
ពុកម៉ែ បងប្អូន
ปุกแม่บงปะโอน
น้องโม
នៅខាង ខ្មែរ
มา
เนอฟังค่ะแม่
កំពុងធ្វើអី
กระปุ้งเธอไอ
អីចូលថ្មីបាទ
จูอา
ស្អីចូលថ្មី
มันคืออะไรอะ
ហូបបាយនៅស្មាននឹង
No.
หบบายเนอสมานึ่งสมานึ่งมันคืออะไร
ตอนนี้ប៉ា
อ๋อสมานึ่งตอนนี้
No.
อาวี
ครับ
เขายังไงวะ
ผมผมไม่ฟัง สวัสดีครับ
បងអោ ឲ្យមិននិយាយនិយាយថតទៅវិញ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ทุกท่านวันนี้
វាទីដល់ពិសិកាឯ
อ่ะจะมีคนดูกี่คนเดี๋ยวดูก่อน สู้วีได้เปล่าวะ เฮ้ย
ผมเป็นดารา
เฮ้ยสู้เขานะเว้ยสู้เขานะเว้ยสู้ไม่สู้
ស៊ូស៊ូ អូយជាល្អ
โย
ច ល ម្ដង
เฮ้ย สู้ไม่สู้
ស៊ូស៊ូស៊ូប៉ា
กี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ប៉ា
ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มใช่ไหม
ប៉ា
อ่าโอเค
អូខេ
เดี๋ยวก่อน
បាយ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 ។